ถ้าคุณอยากให้แฟนตอบแชทแบบเร็วๆไม่ดองแชทไม่เบื่อ ไม่รำคาญ ไม่ถามคำตอบคำ ไม่ถามวันนี้มันตอบพรุ่งนี้หรือไม่ใช่ถามวันนี้แล้วมันตอบมาสวัสดีวันจันทร์อีกครั้งหนึ่ง คุณต้องรู้ครับว่าประโยคไหน ทำให้สมอง ของแฟนเบื่อ คือจริงๆแล้วเนี่ยคำพูดของหรือคำถามของเราแต่ละอย่างเนี่ย มันเป็นตัวชักใหญ่ความคิด ของแฟนคุณเองแหละในความสัมพันธ์เรามักจะคิดว่า อีกฝ่าย มันคิดของมันเอง มันรู้สึกของมันเอง แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ทุกการกระทำที่เขาสะท้อนกลับมา เกิดจากเราเป็นฝ่ายกระตุ้นจากวิธีการพูดของเราเอง ทุกสินค้าที่ลูกค้าจ่ายเงินมา ก็เกิดจากเราเองเป็นคนกระตุ้นไปจัดโปรโมชั่นนะครับหรือว่าเป็นการ ปิดการขายหรือว่าเป็นการ present อะไรก็ตามแต่ที่ลูกค้าก็จ่ายเงินมาเป็นเพราะเซลล์เป็นฝ่ายกระตุ้น สาเหตุที่คนเนี่ยครับเบื่อ คนที่ชอบดองแชทไม่ตอบแชทไม่อ่านแชทไม่อ่านไลน์ต่างๆพวกนี้มันเป็นเพราะบ่อยครั้งคุณมักที่จะโยนประโยคที่มันเป็นภาระทางจิตใต้สำนึกเข้าไป และ พอคุณยิงประโยคเหล่านี้เข้าไป มันทำให้คนไม่มองคุณที่คุณค่ามีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย หนึ่งครับ ชีวิตฉันเนี่ย มีแต่คุณ เพียงคนเดียว ดูแล้วโอ้โหพลีใจสุดๆชีวิตของฉันเนี่ยมันมีแต่คุณคนเดียวไม่เคยเหลียวแลใครในชีวิตนี้คุณคนเดียวเท่านั้นที่เป็น number one ในหัวใจของอารยาชาวีขา และเราก็มักจะคิดด้วยนะนี่มันคือคารมของฉันและเดี๋ยวมันจะต้องหลงคารมของฉันแน่นอนเลยเพราะเนี่ยมันเป็นคำพูดที่ฉันบอกว่าฉันรักเขาสุดหัวใจ แต่เปล่าครับ อีกฝ่ายกลับรู้สึกว่า คุณไม่มีทางไป ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาวิ่งไล่ตามคุณจะตายเพราะคุณยังไม่พูดคำแบบนี้ แต่พอคุณหงายไพ่แบบนี้ออกทั้งหมดเขารู้สึกว่าอ้าว เขาเลือกผิดคน ไม่มีคุณเนี่ยคุณชาวีขา อารยาอยู่ไม่ได้หรอกนะถ้าไม่มีคุณถ้าฉันขาดคุณไปเนี่ยฉันจะอยู่ได้อย่างไร <laughs> นะครับดูมีเสน่ห์จังเลยนะครับพูดแบบนี้แม่นะครับ คุณคิดว่าอีกฝ่ายจะประทับใจครับไม่ใช่ครับ แต่เขากลับรู้สึกว่าคุณอ่ะมันไม่มีความฮอตอ่ะมันไม่มีเสน่ห์ และมันดูเหมือนกับว่าเราเอาชีวิตทั้งชีวิตไปฝากไว้กับเขา ให้เขารับผิดชอบความรู้สึกของเรา อีกฝ่ายเลยรู้สึกว่านี่ภาระแล้วนะ ไม่ใช่เริ่มที่จะไม่ใช่ความรักแล้วนะเฮ้ยนี่มันเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นภาระแล้วนี่ คำว่าใช่สิแล้วตัวเองต่ำกว่าการที่เราบอกว่าเนี่ยหนูจำเป็นจะต้องรักษาเขาเนี่ย position ใครสูงกว่าใครต่ำกว่า นะ แล้วคุณถ้าคุณสังเกตดีๆนะ ก่อนที่คุณจะพูดคำนี้เนี่ยชีวิตของฉันเนี่ยมีแค่คุณคนเดียวเนี่ย แล้วมันเลยทำหลังๆเขาเริ่มที่จะ ไม่ค่อยสนใจเพราะอะไรครับ เพราะตอนที่เขาวิ่งไล่ตามคุณเขารู้สึกว่ามันมีคู่แข่งอยู่ในความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าเฮ้ยมีคนอื่นที่ตามจีบคุณด้วยแล้วมันทำให้เขาต้องรีบ speed อะ ในการคว้าคุณเอาไว้ แต่วันนี้พอคุณหงายไพ่ทั้งหมดแล้วเนี่ยชีวิตของฉันไม่มีใครอีกแล้วเนี่ยฉันยอมพลีชีพทั้งหมดเพื่อคุณ กลายเป็นว่าอีกฝ่ายรู้สึกว่า เหมือนเขาเลือกของเหลือยังไงไม่รู้ และมันเป็นคำพูดที่บั่นทอนเสน่ห์ของตัวเองสุดๆเลยครับ ไม่ว่าคุณจะรักเขาขนาดไหน เทิดทูนบูชาเห็นว่าเขามีค่าต่อชีวิตยังไงก็ตามแต่ แต่คุณไม่ควรพูดให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราเป็นภาระในชีวิตหรือว่าเขาจะต้องมารับผิดชอบความรู้สึกของเราใดๆก็ตามแต่แต่ในทางกลับกันนะครับ ยิ่งถ้าคุณแอคว่าเนี่ยคุณยังมีตัวเลือกคุณยังมีทางไป หรือ การที่เราบอกว่าเนี่ยฉันสามารถรับผิดชอบความรู้สึกและความสุขของฉันได้ 100% มันทำให้คุณดูมีค่ามากกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ก็จะต้องสอนอยู่ในคอร์สสั่งสมองด้วยวิธีการพูดให้ตัวเองดูมีค่าไม่ใช่พูดให้ตัวเองดูไร้ค่าครับเพราะคนจะไม่มองที่คุณค่าของคุณแล้วเวลาที่คุณไปบอกว่าเนี่ยชีวิตฉันมีแต่คุณคนเดียวเนี่ยคนมันจะไม่มองที่คุณค่าของคุณแล้วครับ เขาจะไม่ได้มองที่ความเซ็กซี่ แต่เขาจะมานั่งเล็งแล้วว่าอ้าว วันนี้คุณใช้เงินไปกี่บาท คุณสั่งของอะไรออกไปบ้างคุณใช้เงินมีสาระหรือไร้สาระ แต่เมื่อก่อนไม่เคยคิดนะ เรื่องคิดเล็กคิดน้อยแบบนี้ แต่คนจะเริ่มคิดเล็กคิดน้อยกับคุณแล้วก็มองว่าคุณมีข้อผิดข้อด้อยต่างๆก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่า position หรือตำแหน่งทางความรู้สึกของคุณต่ำกว่าเขา เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย20,000พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ11จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ